อุ๊ยใครหว่า ดาราปลายแถวส่งรูปแซ่บหาพระเอกดัง อยากกิ๊กด้วยว่าซั่น ฮัลโหลเหล่าทาสที่น่ารักของเดียน มาดามกุ๊งกิ๊ง นางพญาสุดเลิศในใจของคุณชายจองและทุกคน เหินฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมา เพื่อเล่าเรื่องแซ่บให้พวกหล่อนฟังแล้ว เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของดาราสาวคนหนึ่ง ต้องบอกเกร็ดก่อนว่าเป็นดาราปลายแถว มีงานในวงการคือถ่ายแบบแบบเล่น เอ็ม วี ไม่ได้มีงานหนังละครอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้น แต่ดังและมีกระแสได้ เพราะคบนักแสดงหน้าหล่อคนนึง และก็พยายามเกาะกระแสดาราคนนี้มาพักใหญ่ แต่ไม่รอดเลยต้องปล่อยมือ เดียนมารู้อีกทีจากแหล่งข่าวที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของดาราคนนึงเข้า ฮีเป็นพระเอกหน้าหล่อและเข้าวงการมาพักใหญ่แล้ว มีกระแสพอสมควร เรียกว่าเกาะได้และหากินได้จากอีเวนต์แน่นอน โดยฮีผู้จัดการพระเอกดังกล่าว เล่าว่าฮีเป็นคนที่มี account เข้าไปตรวจสอบพระเอกดัง หมายถึงฮีผู้จัดการอะ สามารถใช้โซเชียลของพระเอกดังได้และตรวจสอบได้ ทีนี้ด้วยความที่มีคนไดเรกข้อความมาหาพระเอกดังเยอะมาก ฮีก็เลื่อนผ่านๆ แต่จู่ๆก็มีข้อความจากสาวคนนึง ตอนแรกก็มองรูปเป็นเหมือนนางแบบสวยเซ็กซี่ทั่วไป แต่ข้อความจากชีส่งมาไม่หยุด จนฮีผู้จัดการต้องถือวิสาสะเข้าไปอ่านซะหน่อย แต่ก็พบแจ็คพอตจนได้ งานนี้เรียกว่าพบข้อความสุดตลกจนได้เลย เพราะชีดาราปลายแถวพยายามส่งข้อความมาแนะนำตัวเองว่าเป็นคนแบบนี้ สัดส่วนเท่านี้ สวยนะตัวจริง เลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง บลาบลาบลา และจบท้ายด้วยลีลาเด็ด พร้อมแนบความในใจที่คิดอย่างดังๆ มาด้วยว่าพี่กับหนูคบกันเป็นข่าวดังเหมือนกันแน่นอน หนูอยากดังค่ะ ชัดเจนนะ ประทับใจเดียนมากกับข่าวนี้จริงๆ ตอนฮีผู้จัดการเล่า ฮีก็ขำนะ ไม่รู้ตลกหรือสมเพช แต่ที่รู้ๆใดๆคือชีดาราปลายแถว เขาอยากคบเพราะอยากดัง อยากมีกระแส อยากให้คนสนใจ ซึ่งฮีผู้จัดการก็บอกว่าแจ้งพระเอกหน้าหล่อแล้ว เขาก็หัวเราะแบบขำๆ บอกพี่ก็เล่นกับนางไปสิ จากนั้นฮีผู้จัดการเลยส่งอีโมติคอนหัวใจไปหนึ่งดวง แล้วไม่ได้ตอบอะไรอีก แต่ดาราปลายแถวคงคิดว่าเขาเล่นด้วยเลยส่งรูปแซ่บๆมาให้ดูเพียบเลย ไม่ได้เปลือยนะยะ แค่เป็นรูปหมดโทนชุดว่ายน้ำอะ เกือบสิบรูปเลยทีเดียว เดียนดูแล้วปลงอะ ของปลอมทั้งนั้น